Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ CDI W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เป็นรถนะครับที่ลูกค้าเดิมซื้อจาก Mercedes Perfect ไปนะครับก็มีการหมดการรับประกันแล้วนะครับมีการรับประกันในช่วงหกเดือนแรกนะครับตอนนี้ก็เข้ามา service นะครับในส่วนของนะครับบริเวณเครื่องยนต์นะครับอัตราเร่งผิดเพี้ยนไปนะครับควันดำนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างเลยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่หลายท่านพบเจอนะครับบางครั้งอัตราการเร่งในการเร่งแซง บางครั้งมีอาการตื้อนะครับคันนี้ก็มีการตรวจเช็คแล้วนะครับในส่วนของบริเวณ นะครับ ท่ออินเตอร์ มีรอยรั่วนะครับมีรอยฉีกขาดจากการใช้งานมาเป็นระยะเวลานานนะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ใช้ระบบสตาร์คอมพิวเตอร์ในการตรวจจับ โค้ดต่างๆแล้วนะครับก็กลับมาสมบูรณ์อีกหนึ่งครั้ง รวมถึงคันนี้นะครับมีการ ทำในส่วนของช่วงล่างนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยบริเวณด้านหน้าและด้านหลังก็ในส่วนของนะครับจากการใช้งานมาในระยะทางที่ มากพอสมควรแล้วนะครับก็มีการเสื่อมสภาพของระบบช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โช้คอัพนะครับปีกนกบน ปีกนกล่างทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ลูกหมากใต้ดุมผ้าเบรกจานเบรกนะครับแล้วก็รวมถึงการเช็คในส่วนของบริเวณลูกปืนล้อนะครับรวมถึง rack พวงมาลัยนะครับตอนนี้ก็ออกมาสมบูรณ์แล้วนะครับกลับมาขับช่วงล่างแน่นนะครับอัตราเร่งของเครื่องกลับมาดีอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งานใน Body ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อยู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลในลักษณะคันนี้นะครับ ในการตรวจเช็คหรือในการ service นะครับตรงนี้ Mercedes Perfect เรานะครับตอบสนองของความต้องการของลูกค้าในทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในงานซ่อมของบริเวณเครื่องยนต์งาน service ของระบบช่วงล่างนะครับรวมถึงงานของเหลวรวมถึงการทำสปา สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลมากกว่านี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.